จะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการก็สั่งมาว่า ทางการแล้วก็สั่งมาว่า ให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกร ฝ่ายตาสีหัวคลอนถามว่าสุกรนั้นคืออะไร ผู้ใหญ่ลีลุกขึ้นตอบทันใด ผู้ใหญ่ลีลุกขึ้นตอบทันใด สุกรนั้นไซคือม้าน้อยธรรมดา ม้าน้อยม้าน้อยธรรมดา ม้าน้อยละม้าน้อยธรรมดา สายัณห์ตะวันร้อนจี่ ผู้ใหญ่ลีขี่ม้าบักจ้อน แดดฮ้อนๆ ใส่แว่นตาดำ ผู้ใหญ่ลีกลัวฝนจะตกหำ ผู้ใหญ่ลีกลัวฝนจะตกหำ ถอดแว่นตาดำแล้วฟ้าแจ้งจ่างป่าง ฟ้าแจ้ง ฟ้าแจ้งจ่างป่าง ฟ้าแจ้งละฟ้าแจ้งจ่างป่าง คอกลมเหมือนดังคอช้าง เอวบางเหมือนยางรถยนต์ รูปหล่อเหมือนตอไฟลน หน้ามนเหมือนเคียงน้อยซอยซา เคียงน้อยเคียงน้อยซอยซา เคียงน้อยละเคียงน้อยซอยซา
ชิวาวา